ก็สวัสดีครับผม FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องจักกี้บาร์เบอร์ช็อปนะครับผมวันนี้นะครับช่างจักกี้นำเสนอรองทรงกลางนะครับผมข้างๆค่อนข้างที่จะ สูงขึ้นไปกว่ากลางนิดนึงนะครับส่วนข้างหลังกับข้างๆก็เป็นรองทรงกลางนะครับผม วันนี้นะครับผมได้ พนักงานนะครับก่อนที่ทำงานด้วยกันมานะครับผมก่อนที่ช่างจักกี้ทำงานประจำนะครับออกมาแล้วก็ตามมาตัดกับช่างจักกี้นะครับผม เป็นลูกน้องที่ตัดกับช่างจักกี้ประจำนะครับผมวันนี้ช่างจักกี้เปิดทรงด้วยฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับผมไถขึ้นไปเลยนะครับให้สูงกว่านะครับ ในระดับรองทรงกลางนะครับผมแล้วช่างจักกี้ก็จะใช้หวีนะครับในการเก็บมันก็จะสูงขึ้นไปกว่ากลางนิดนึงนะครับผมไถขึ้นไปเลยนะครับสร้างกรอบทรงรองทรงกลางเลยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับแสงค่อนข้างที่จะมืดนะครับฝั่งถ้าถ่ายย้อนออกไปถ่ายย้อนแสงนะครับค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านหลังใบหูช่างจักกี้จะใช้ฟันรองเอียงนะครับใช้ปัตตาเลี่ยนเอียงออกนะครับผมช่วยด้วยนะครับผม ไถสร้างกรอบทรงนะครับเบอร์ 1.5 รอบศีรษะเลยนะครับ ด้านล่างแนบชิดตีนผมด้านบนนะครับมาถึงกรอบทรงที่เราต้องการเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับ เผยออกนะครับถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับผมช่างใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับรองทรงสูงกลางต่ำทุกท่านน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมส่วนถ้าเป็นไม่ใช่ช่างนะครับเป็น FC ที่อยากจะตัดผมเป็นนะครับรองทรงกลางด้านหลังก็จะอยู่ระหว่างกรอบทรงนะครับ จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางใบหูนะครับผม จะเห็นว่าจะไม่สูงเลยหูจะไม่ต่ำกว่าติ่งหูนะครับอยู่ระหว่างตรงกลางใบหูนะครับกรอบทรงนะครับช่างจักกี้ใช้หวีดันผมด้านบนนะครับให้ขาดง่ายขึ้นแล้วก็เป็นตัวกำหนดกรอบทรงด้วยไปในตัวนะครับผมหลังจากช่างจักกี้ไถด้านหลังแล้วก็มาไถด้านข้างฝั่งขวานะครับไถขึ้นไปเลยนะครับในระดับกรอบทรงรองทรงกลางนะครับแต่จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ อย่างที่ช่างจักกี้บอกนะครับทุกท่านที่ติดตามช่างจักกี้มานะครับผมจะทราบนะครับสูงกลางต่ำของช่างจักกี้ก็จะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับผม ไถขึ้นไปนะครับเน้นๆย้ำๆซ้ำๆนะครับในส่วนของผมที่ดำอยู่นะครับให้เพื่อเกิดความนวลนะครับผมไถไปเลยนะครับ หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ฟันรองเบอร์ 1.5 สร้างกรอบทรงรอบศีรษะเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์1นะครับเบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับในการที่จะไถตีนผมด้านล่างขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นะครับส่วนด้านบนที่เห็นช่างจักกี้ สูงขึ้นไปเหนือระดับกรอบทรงนะครับอันนั้นก็จะเป็นการเน้นทำกรอบทรงให้สูงขึ้นนะครับ โดยเบอร์1ของช่างจักกี้จะเน้นในส่วนด้านล่างตีนผมเท่านั้นนะครับผมและเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นะครับผมเมื่อถึงด้านบนนะครับเมื่อเบอร์1นะครับเลยกรอบทรงถึงกรอบทรงนะครับช่างจักกี้จะโดนแค่แผ่วๆปลายผมเท่านั้นนะครับผมน้ำหนักในส่วนของเบอร์1นั้นช่างจักกี้จะเน้นในส่วนของด้านล่างตีนผมนะครับและขึ้นไปถึงกรอบทรงของเบอร์ 1.5 นะครับครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ 1.5 นะครับไถรอบศีรษะเหมือนกันเลยนะครับผม ด้านหลังช่างจักกี้ก็จะใช้สะบัดข้อมือออกนะครับลูกน้องท่านนี้นะครับผมก็จะมี เนื้อนะครับในส่วนของตรงท้ายทอยด้านหลังนะครับเป็นก้อนกลมนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับจะเห็นว่าเป็นขาวๆเป็นลูกกลมๆขึ้นมานะครับเราก็จะพยายามเก็บให้มัน นวลนวลเท่าๆกันหมดทั้งสองฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมทำเท่าที่ทำได้นะครับผมแล้วก็มาไถด้านข้างฝั่งขวานะครับให้เหมือนกับฝั่งซ้ายเลยนะครับผมไถทางซ้ำๆย้ำๆนะครับเพื่อสร้างความนวลนะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ฟันรองเบอร์1นะครับในการเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 แล้วนะครับผมช่างกี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ 0.5 ในการที่จะกลับเก็บตีนผมด้านล่างนะครับผม ที่เบอร์1ไถออกไม่หมดนะครับก็จะใช้เป็นเบอร์ 0.5 เก็บตีนผมด้านล่างนะครับผมขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์1นะครับเน้นนะครับในส่วนของตีนผมผมอ่อนลูกผมด้านล่างนะครับตรงท้ายทอยนะครับตรง ข้างล่างตีนผมเท่านั้นนะครับผมเบอร์ 0.5 จะไม่เลยสูงขึ้นไปในระดับกรอบทรง 1.5 หรือเบอร์1นะครับจะไถก็ ถ้าถึงเบอร์1นะครับก็จะเป็นแค่แผ่วๆปลายๆเท่านั้นนะครับโดยเบอร์ 0.5 สะบัดแค่ตีนผมด้านล่างนะครับในการที่จะ เน้นในส่วนของผมอ่อนลูกผมนะครับที่ เบอร์1ไม่สามารถที่จะเก็บกินได้นะครับผมเราก็จะใช้เป็นเบอร์ 0.5 ในการที่จะไล่ทำให้ ผมด้านล่างที่ยาวๆนะครับที่เบอร์1ไม่กินนะครับเราก็จะใช้ 0.5 สะบัดออกให้หมดเลยนะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้นะครับใช้ เบอร์ 0.5 นะครับรอบศีรษะแล้วนะครับผมเก็บตีนผมรอบศีรษะนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นหวีใหญ่นะครับในการที่จะสร้างความนวลกลืนกับกรอบทรงผมด้านบนนะครับเก็บขอบผมด้านบนนะครับเพื่อให้ผมนะครับไม่เป็นก้อนหนานะครับเพื่อให้เกิดความนวลกลืนกับผมด้านบนนะครับผมตักขึ้นมานะครับเอียงหวีออกแล้วก็ไถนะครับผมตักขึ้นมาเอียงหวีออกแล้วก็ไถปาดออกนะครับผมตักเอียงปาดนะครับในส่วนของกรอบผมนะครับผมในส่วนไหนที่อาจจะยาวเกินเพื่อนนะครับเราก็ใช้หวีตักขึ้นมาแล้วก็เอียงหวีออกนิดนึงนะครับแล้วก็ปาดใช้แบตเตอรี่ปาดออกนะครับผมด้านหลังด้านข้างฝั่งซ้ายด้านข้างฝั่งขวาก็ทำคล้ายๆกันนะครับผม ช่วงนี้ช่างจักกี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ FC ที่ติดตามนะครับผม มันยังอย่างที่ช่างจักกี้บอกเปิดร้านมาร้านใหม่นะครับ ได้อายุงาน 7 เดือนแล้วนะครับ ก็ยังปรับจูนอยู่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าได้ประมาณ 200-300 คนนะครับ ก็อาจจะมีเวลาทำคลิปมากขึ้นนะครับผมในส่วนนี้ก็ต้องรีบทำนะครับ ในส่วนของลูกค้านะครับ ก็พยายามถ่ายคลิป เพื่อลงช่องเพื่อไม่ให้ช่องว่างนะครับผม ถ่ายใช้หวีใหญ่นะครับ เก็บสร้างความนวลกลืนนะครับ หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวกันตัวเล็กนะครับ ในการเก็บตีนผมนะครับ กันขอบเส้นคมๆนะครับ เพื่อให้กรอบขับ เพื่อขับกรอบทรงผมให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ผมนะครับ ไม่ว่าจะตัดสวยแค่ไหน ถ้ากันขอบไม่สวยนะครับ ทรงผมนั้นก็ดูแย่ไปเลยนะครับผม ถ้าเราตัดไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เรากันเส้นคมๆสวยงามนะครับ มันก็จะขับกรอบทรงผมนั้นให้ดูดียิ่งขึ้นไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ช่างใหม่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ ชมคลิปแล้วก็อ่านคอมเมนต์ประกอบไปด้วยนะครับผมอาจจะมีช่างผู้มากประสบการณ์นะครับหรืออาจารย์ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับอาจจะให้คำแนะนำไว้นะครับผมฉะนั้นนะอยากฝากบอกช่างใหม่นะครับผมอ่านคอมเมนต์ประกอบไปด้วยในการชมคลิปนะครับผม ส่วนช่างที่เก่งๆนะครับ มีประสบการณ์มากมายในเส้นทางการตัดผมนะครับมีสิ่งไหนอยากชี้แนะนะครับอยากแนะนำช่างจักกี้เชิญได้เลยนะครับผมเพิ่งจะมาตัดผมอย่างจริงๆจังๆนะครับเป็นอาชีพแบบจ๋าเลยนะครับเมื่อ เข้าเดือนที่7พร้อมกับร้านใหม่นะครับก่อนหน้านั้นช่างจักกี้ก็ทำงานประจำไปด้วยนะครับแล้วก็ตัดผมไปด้วยนะครับอาจจะยังไม่แม่นอาจจะยังไม่ โอเคเท่าไหร่ถ้าช่างใหม่นะครับช่างผู้มากประสบการณ์นะครับและอาจารย์นะครับที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับอยากจะให้คำแนะนำนะครับชี้แนะนะครับเชิญได้เลยยินดีรับฟังทุกๆท่านเลยนะครับผมและ คำชี้แนะของท่านอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับช่างใหม่นะครับตรงไหนมีประโยชน์นะครับตรงไหนที่จะนำไปต่อยอดได้นำไปนะครับผมในส่วนไหนที่นำไปไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องนำไปนะครับผมเทคนิคไหนใช้ได้ก็เอาไปนะครับผมเอาไปฝึกฝนตนเองนะครับแล้วก็ดูช่อง YouTube ช่องอื่นๆที่เป็นอาจารย์เก่งๆนะครับคอยแนะนำชี้แนะนะครับผมร่วมๆกันไปนะครับช่างแจ็คกี้แค่เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ทำช่อง YouTube ขึ้นมานะครับเพื่อเปิดสร้างรายได้นะครับแล้วก็ลงผลงานของตัวเองเพื่อดูพัฒนาการของตัวเองนะครับผมส่วนช่างที่เก่งๆแล้วเขาก็จะมีเทคนิคแนะนำดีๆให้นะครับผม ในส่วนของช่างจักกี้นะครับช่างใหม่นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้นะครับใช้ตัวกันกันขอบเสร็จจบเรียบร้อยนะรอบศีรษะนะครับกันตีนผมเส้นคมๆรอบศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็ เขาชอบนะลูกน้องคนนี้เขาบอกว่าทำเส้นแบ่งข้างให้ด้วยนะครับแบ่งผมด้วยก็ทำไปจัดให้นะครับผมหลังจากนั้นครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันปลานะครับเมื่อเรากันขอบผมรอบศีรษะแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันปลานะครับสับขอบผมนะครับผมในส่วนไหนที่ยังดำยังเป็นก้อนหนาอยู่เราก็ใช้ฟันปลาสับนะครับให้มันบางนะครับให้มันไม่เป็นก้อนนะครับโดยใช้หวีนะครับตักขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ฟันปลาสับปลายผมเดินไปพร้อมกับหวีนะครับผมทำรอบศีรษะเลยนะครับส่วนไหนที่เป็นก้อนดำหนาอยู่นะครับเราก็สับย้ำๆเน้นๆไปในส่วนนั้นนะครับส่วนไหนที่ยังดำนิดนึงเราก็สับ นิดๆค่อยๆสับออกทีละน้อยนะครับผม ยังไม่ต้องสับออกเยอะนะครับผม ตรงไหนดำตักขึ้นมานะครับแล้วก็สับนิดนึงดำตักขึ้นมาสับนิดนึงแล้วก็ดูนะครับผมถ้ามันจางลงก็พอหยุดนะครับแต่ถ้ามันไม่จางเราก็สับซ้ำนะครับผม หลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะใช้สเปรย์นะครับฉีดพรมผมด้านบนนะครับเพื่อที่จะซอยปลายผมด้านบนนะครับผมลูกน้องบอกว่าออกนิดเดียวนะครับก็จัดไปนะครับผมของลูกน้องท่านนี้นะครับ เคยตัดกันอยู่บ่อยๆนะครับจะทราบว่าตรงเส้นแบ่งผมนะครับจะมีผมที่ชี้ชันอยู่นะครับจะไม่สามารถตัดผมสั้นได้เลยนะครับถ้าตัดผมสั้นแล้วในส่วนของเส้นผมที่แบ่งนะครับมันจะเป็นผมชี้ตรงขึ้นมานะครับผม ก็เลยต้องตัดเล็มได้แค่ปลายผมนะครับลูกน้องท่านนี้จะตัดผมสั้นไม่ได้เลยนะครับผมถ้าตัดผมสั้นนี่งานเข้างานงอกเลยนะครับ ตัดปลายผมนะครับ ช่อแรกนะครับตรงกลางนะครับผมแล้วก็มาช่อที่2ในส่วนของด้านข้างฝั่งขวานะครับแล้วก็จะไป ตัดช่อที่3นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างแจ็คกี้ด้วยนะครับ ชอบนะครับถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมทุกๆการกดไลค์เป็นกำลังใจที่ดีนะครับทุกๆการกดไลค์เป็นข้าวนะครับ เป็นรายได้ที่ช่างแจ็คกี้จะได้รับนะครับผม หลังจากนั้นครับผม ช่างแจ็คกี้เก็บปลายผมด้านบนแล้วนะครับผมก็เอานะครับ ไดร์เป่าผม ให้แห้งนะครับผมผมแห้งแล้วช่างจักกี้ก็จะใช้ปอเมดนะครับเซ็ตผมนะครับให้ เงาเงาสวยๆนะครับก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปนะครับผมเขาชอบด้วยนะฮะลูกค้าชอบให้ช่างจักกี้เซ็ตผมให้นะครับโดยสไตล์ของช่างจักกี้เองแล้วก็ชอบเซ็ตผมให้กับลูกค้าด้วยนะครับมันดูเรียบร้อยดูแบบ smart นะครับผมครับสำหรับรองทรงกลางนะครับเปิดข้างสูงนิดนึงนะครับสำหรับช่างจักกี้ก็จะประมาณนี้ครับผมมารอชมกันมาครับว่าคลิปหน้าช่างจักกี้จะนำเสนอทรงผมทรงอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ